สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าทิพย์พามาชม ชวนชมพันยักษ์นะคะ ดอกสีชมพูหวานแหววเลยนะคะ สีชมพูหวานมาก เป็นยักษ์ใบขนนะคะ ดูใบจะเป็นขน เป็นดอกที่แปลกกว่าดอกอื่นค่ะ เพราะว่าเขามีสีชมพู นี่ติดฝักแล้วติดฝักแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าจะหลุดไหมนะคะ นี่เขาติดฝักเองนะคะ เป็นชวนชมที่ป้าทิพย์มีเพียงแค่ต้นเดียวที่มีสีชมพูอ่อนค่ะ มองแต่ไกลสวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวป้าทิพย์จะเปรียบเทียบกับดอกต้นอื่นดูนะคะ ยักษ์ต้นนี้ก็สีชมพูเหมือนกันนะคะ มาดู นี่ค่ะ เห็นไหมคะเขาจะสีเข้มกว่าค่ะ ดอกเมื่อกี้สีชมพูอ่อนเลยนะคะ เป็นดอกที่สวยหวานมากเมื่อตะกี้นะคะ ให้เพื่อนๆชมอีกครั้งนะคะ สวยไหมคะ ชมพูอ่อนสวยค่ะ